สบายดีพี่น้อง แม่หมอนปิ้งปลาหมึกแห้งเด้อ ปิ้งปลาหมึกแห้งซี้นแห้ง สิกินกับตำบักหุ่ง นี่มันสอบจะมือจับไปนี่นะ อืม เล็กขีบมันบกคักปานใดมือจับใครแน่ ขีบเลยรุดรุดนะบ่มัก ห่อนก็สร้างมัน บักหุ่งก็ผักเรียบร้อย ตำบักหุ่งกิน ข้าวเช้าข้าวเช้าแม่หมอนสวยเลย โอ้ตาเมฆข่อยเห็นบ่ อยู่กับยายบ่ได้ยากเลย เล่นอยู่กับยายนะ บ่ได้ยาก เล่นผู้เดียวบ่ไห้บ่ฮ้อง บ่ได้แอบอิหยังเด้อืมพอเพิ่นไปก็บ่ได้แอบเด้พอเพิ่นไปก็ได้ ยายอุ้มเอาแล้วก็ เขามาเซยพอเพิ่นติดรถออกไป กับพ่อนกเพิ่น นะเล่นผู้เดียวจังซี่แหละหลานข่อย ถิ่มมันละจอกนะ เอ้ย มามาพี่น้องบัดนี้กินส้มตำนำแม่หมอนเด้อจ้าแล้วเรียบร้อย ปิ้งเนื้อแห้งสองเส้น ปลาหมึกแห้งนางอ่อนเอามานำนางมนต์เมื่อวานนี่แหละมาแซ่บๆมากันจ้า บนร้านข่อยก็เล่นอยู่พุ่นเด้อบ่ได้ยากเห็นรถเซย บ่ได้ไห้บ่ได้ฮ้องแม่เพิ่นบ่อยู่ แม่เพิ่นออกไปเบิ่งพุ่นอีกออกบนดินพุ่นอีกเด้อมื้อนี้เด้อ ไปบนตะดินพุ่นอีกแล้ว ยายก็อยู่กับหลานนี่แหละ เงียบบ่ได้ไห้บ่ได้ฮ้องเด้อโหใส่เด้อหลานนี่เด้อ <laughs> มาพี่น้อง กินข้าว ข้าวเช้าแม่หมอน <laughs> ข้าวเช้าแม่หมอนได้อนี่ นะสบายดีเด้อ เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคน ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อ กินข้าวสวย เดี๋ยวนี้กินข้าวสวยเนี่ยได้เดี๋ยวนี้ มามาตำบักหุ่งเด้อ เอฟ ซี ทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศทุกแรงใจแรงใจทุกร่างใจลูกลูกหลานๆมาทุกผู้ทุกคนเด้ออยู่ดีมีแห้งบ่เจ็บบ่ไข้เด้อไปมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย <laughs> ทุกเส้นทางเนาะการงานก็ให้ราบรื่น มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวหมดทุกผู้ทุกคนเนาะ เอฟ ซี ที่น่ารัก หรือ เอฟ ซี แบบ ใดก็สร้างแม่มอนก็ให้พรหมดทุกคนเนาะที่เขามาดีหรือเขามาบ่ดีก็ ให้อวยพรหมดทุกคนเด้อ สิ่งที่บ่ฮู้ก็บ่ว่ากันคนเฮา บ่ฮู้คือบ่ผิดสิแม่นมาแบบใดก็บ่ผิดเพราะว่าบ่ฮู้เนาะ มีแต่ได้ยินคนเว้าต่อๆต่อๆกันมานำก้นก็เจ้ามาซื่อๆอันนั้นแม่มอนบ่ถือผิดดอกเด้อ คนที่ผิดน่ะ คือสิเป็นต้นตอฮู้จักกับแม่หมอนโดยตรง ได้คุยกันโดยตรง ดีชั่วแบบใดน่ะ คุยกันทุกมื้อทุกมื้อน่ะเนาะ คนนั่นที่ฮู้ดีที่สุด แล้วก็กลับกลายมา <laughs> พี่น้อง บ่ว่ากัน คนเฮาทำมาหากิน แสดงได้แนวใดก็แสดงไปเนาะพี่น้อง เอาแต่ละครให้มัน ละครแม่หมอนนี่มีแต่นั่งกินข้าวให้เบิ่ง <laughs> เนาะ ฮักลูกฮักหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่เฮือนฮักหมดทุกคน เคยก็ฮักหมดทุกคน ลูกเฮาฮักเฮาก็ฮักนำ ขีงนั่น เพิ่นสิอยู่นำแม่เพิ่น แม่เพิ่นบ่ให้ไปไสเด้อเรื่องขีงเด้อ แม่มอนลงไปเมื่อวานนี่ ถามแล้ว ถามเรื่องการเรื่องงาน อยู่ลาวนี่ก็มีงานน่ะ เบิด เดือนหนึ่งสองล้านปลายหาสามล้าน กินอยู่นำเขา นอนอยู่หั่น งานร้านอาหารก็มี โรงงานน้ำดื่มก็มีอยู่เซโนนี่ มักไปตัวใดก็ได้ แม่มอนถามร้านเมื่อวานนี่ คุยกันหลังกล้องเนาะไม่ได้คุยใส่ หน้ากล้องของบัดนี้เขาคุยกันหลังกล้องเนาะ ว่าร้านจะเอาแบบใด อยากเห็นงานบ่หรืออยากอยู่แบบนี้ เฮ็ดงานเลี้ยงแม่ก็ดี ซอยแม่ แต่อยู่เฮ็ดเวียกซอยแม่ก็ดี ไปก็ดีบ่ไปก็ดีว่าซั่นจ้ะ ส่วนที่อยู่แม่ดีน่ะดีหยังดีบ่แม่ได้ใช้ให้งาน แม่ได้ใช้ แม่ได้กินแห้ง แต่ก็บ่มีอนาคตหยังนะ ถ้าออกไปประสบการณ์ข้างนอก คิงก็สิมีอนาคตแบบว่าประสบการณ์ของข้างนอกออกในโลกกว้าง ก็หัวคิดประดิษฐ์สร้างก็หรือว่าแบบใดก็บ่ฮู้จักเนาะ แม่มันก็บ่เข้าใจร้านคือกัน ร้านนี้ เบิ่งในหนึ่งคือฉลาด เบิ่งในหนึ่งคือโง่ได้คิงอะไรจะหาฉลาด คือสิบ่ฉลาดอะ คนผู้นี้นะ คันสิปล่อยให้ไปข้างนอก ก็เป็นห่วง แม่ก็เป็นห่วงยายก็เป็นห่วง ย่านแล้วเอาตัวบ่รอด เราคนประเภทแบบนั้นเนาะ ยิ่งซ่ายอยู่น้ำกันนะใจเรานะ คน สองจิตสองใจอยู่สันจ้ะใจผู้ยิ่งแน่ใจผู้ชายเนี่ย คนแบบนี้ก็จะเอาใจยาก เราสิแบบว่ามักเสือคนเนี่ยมันตกใจตัวนี้เราสิมักเสือคน คนสิมาเว้าในนั้นโอ้ยข่อยหักเจ้าเด้อข่อยมักเจ้าเด้อข่อยแพงเจ้าเด้อไปน้ำข่อยอย่างสั่นจังซี่ ย่านถือตัวถือหัวไปแบบนั้นนะอืม เดี๋ยวมันจังบ่อยากปล่อยออกไปข้างนอกนะเรื่องอยากให้เฮ็ดงานอยากให้เฮ็ด แต่ว่าถ้าไปแล้วมันสิได้คือเฮาคิดบ่อืม เฮาย่านไปเสียผู้เสียคนนะ ขนาดอาหารนี่ก็แห้งโลกกว้าง โทรศัพท์ มันยากตัวนี้แหละ แม่เพิ่นก็บอกว่าเฮาบ่ให้ไปไสว่าซั่นเด้ บ่ให้ไปไสดอกแม่เอ้ยอยู่นำเฮานี่แหละนางหลา ถามกันหมู่บ้านนี่ งานหน้าจนไปเฮ็ดนา เผาถ่านขายพอได้เงินซื้อข้าวกินอืม ตอนนี้ก็ตัดพื้นเผาถ่าน เอาถ่านลงเตา เท่าห้ำกะ รวมเอื้อนนั่นแหละ ตัดพื้นเผาถ่าน แล้วก็มักอยู่แบบนั้นเท่าห้ำก็เลย มักอยู่แบบ อิสระส่วนตัวว่าซั่นซะ บ่สนโลกโซเชียลว่าซั่นซะ คนพวกนี้นะ ข้อยก็อยู่ไปตามภาษาข่อยกินไปข่อยหาได้ทำได้ข่อยก็กินไปขายทานได้ข่อยก็ซื้อข้าวซื้อน้ำมาอยู่ในกินมากิน ส่วนมากของกินบ่ค่อยได้ซื้อดอกหากิน เธอก็อาเพิ่นซื้อมาให้อานิดเพิ่นซื้อมาให้ของกินแล้วไปตลาดแล้วก็ซื้อมาให้ส่งเงิน เนื้อกินเนื้ออยาก ได้เงินขายทานเพิ่นก็ผากอาเพิ่นซื้อมาให้ซื้อข้าว เป็นนั่น เอาหน่อยแล้วก็ไปเลยไม่เขาจ้างเลยไม่เลยตอก แล้วก็เฮ็ดผัวเพิ่นน่ะ กระยาเพิ่น เขาก็หักกันดี ถือกันดีอยู่ กินบ่ลูกนะกินบ่หมึกลูก น้องอ้ายกินบ่ นี่น้องอ้าย นะ เอาลูกนะ อันนี้เอาบ่ บ่เอา นี่เอาบ่ เอาบ่บักหลาเอาบ่ เวลากินข้าวแล้วล่ะแบบ เอ้า อยู่ลำได้กันไปนี่แหละ โอ้โห แล้วทางนอนอยู่ก็ขึ้นขี่หลังขี่แล้วโยม โยมล้างโยมแอว มีแห้งนะ ขึ้นขึ้นขี่หลังนะ คือนั่นเนาะพี่น้องแม่มอนเราสุพังเรื่องคิง แม่ก็บอกให้ไปใช้ ให้อยู่จะน่ะก็พ้นตกผ่าลง ก็ได้เห็ดหน้า หน้ากินข้าว หักเบิ่งคิงนี่ คือบ่อยากไปเลยพี่น้องอะ บ่ได้ว่าออกความคิดความเห็นแน่ว่าหยังก็ซื่อๆอยู่เฮาเว้าหยัง ก็ซื่อบ่ตอบเลยว่าเออสิไป เฮาสิไปหรือเฮาบ่ไป บ่ตอบแม่ถามน่ะสิไปบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมีอยู่อืมนายถาม ว่านี่ กินน้ำบ่บอกเลยกินน้ำบ่ อืมอืม เผ็ดได้ลูก เผ็ดได้ตำหุงนี่ จะสิกินบ่ นักเบิ่งคือเราบ่อยากว่า อยากไปอีหยังนี่แหละ เอาเบิ่งไม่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  เอากินนะ เอาก็กินแบบนี้ คือให้แม่ป้อนแบบนี้ เบิ่งมันยังจะพูดเว้ยเอาเอากินซะซะ อยากกินแบบนั้นกินซะ หนังเค็มหนึ่งเพิ่นมักมากเลยหนังเค็มยำกรอบกรอบนะเพิ่นมักกิน มักกินหนังเค็ม ใช่อืมใช่แล้วนี่นะ เป็นไรเอาอีก เบิ่งแม่บ่เห็นไปนั่นลูก แม่พี่ให้ เดี๋ยวสิไปบ่ตอนนั่นน่ะบ่ได้อ่ะ อืม <laughs> เดี๋ยวไปนำความเขาอีแม่เด้อนำคลิปอีแม่เด้อ อ้าวคลิปนี้กับแม่มอล่าเนาะพี่น้องเนาะร้านกะกวนแน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครต์ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า บายเดี๋ยวยำแล้วก็ค่ายชิมที่มีหยัง เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีแม่สเก็ตแม่สเก็ต โอ้ยลูกข่อย มาพี่มาพี่ อืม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  อืม กินน้ำเก่งขนาด เฮ้ยพี่น้อง ร้านกวน